สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของช่องสองฝั่งโขง ชาแนล นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ชมบรรยากาศจังหวัดในฝันที่ผมอยากมามากที่สุด ที่นี่คือ ดอยเสมอดาวของจังหวัดน่านนะครับ โอ้โห สูงจริงๆครับ สูงและสวยมากๆ สวยกับบรรยากาศในเวลานี้ แต่จริงแล้วมันต้องเป็นช่วงของ อ่าฤดูฝน ถึงจะสวยจริงนะครับ อันนี้มันเป็นจุด กางเต็นท์ ถ้าเป็นหน้าฝนน่าจะสวยมากกว่านี้ แต่นี่เป็น ช่วงรอยต่อหน้าหนาวจะเข้าสู่ฤดูแล้งก็เลยแบบ จะบรรยากาศประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดตรงที่เป็นหน้าผาเนาะ จุดนี้เป็นจุดหน้าผา หินสวย ถ้าเป็นหน้าฝนคิดว่า ต้นหญ้าน่าจะเขียวขจีสวยงามกว่านี้ แต่อันนี้เป็น ช่วงรอยต่อของ ไปฤดูหนาวเข้าฤดูแล้งเนาะก็เลยจะได้ประมาณนี้ เนี่ยครับมีจุดกลางเต็นท์เยอะมากตรงนี้จุดนี้เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ บรรยากาศลาน จุดกลางเต็นท์ ก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โห ช่วงนี้ เป็นฤดูหนาวแต่ว่ารู้สึกว่าจะร้อน <laughs> จะร้อนแล้วล่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้โห แต่คิดว่าถ้าเป็นฤดูฝนคิดว่าที่นี่น่าจะสวยมากๆ ไม่ทราบว่า เพื่อนๆจะเห็นว่าในกล้อง ภูเขาสวยสูง โอ้โห เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ <laughs> ข้างบนนี้น่าจะสูงขึ้นกว่านี้อีก โอ้โหสุดหูสุดตานะครับ แต่เสียดายว่ามันเป็นหมอกควันเลยมันเลยมองไม่ไม่เห็น อ่าวิวของมุมไกลๆถ้าเป็นหน้าฝนนะคิดว่า หรือปลายฝนต้นหนาวอะคิดว่าจะเป็นแบบ มองได้ไกลมากเห็นแบบมันเห็นอยู่นะที่ผมยืนมองเห็นอยู่ ภูเขาแบบไกลมากซับซ้อนมาก จะมีความสวยงามมาก เน้นเอาหอบเลยเหมือนกันกว่าจะขึ้นไปถึงข้างบน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูจุดข้างบนอีกนะครับ ติดตามมานะครับเพื่อนๆ จุดนี้เป็นมุมกว้างของดอยเสมอดาวเนาะ ถ้าช่วงฤดูหนาวคิดว่า นอนค้างคืนน่าจะเจอทะเลหมอกคิดว่าน่าจะมีทะเลหมอกที่เยอะมากผมว่านะ จากจุดที่ผมมองไปแล้วคือแบบ มันกว้างสุดหูสุดตาแต่ว่า ในกล้องผมไม่รู้ว่าสามารถจะมองเห็นไหม เดี๋ยวจะขึ้นไปดูจุดด้านบนนะครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ โหได้บรรยากาศ บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับเพื่อนจุดๆดอยเสมอดาวอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้โห จุดนี้จุดนี้ครับจุดนี้ครับสวยมากๆโอ้โหเห็นแม่น้ำด้วย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม โอ้เสียดายจริงวิวสวยจริงครับดอยเสมอดาวนี่สวยจริง โอ้แต่เสียดายมากเสียดายบรรยากาศที่แบบว่า มันไม่ใช่ช่วงแบบ เอ่อฤดูฝนนะเนาะ ปลายฝนต้นหนาวจะสวยมากเลยผมว่าโอ้สุดยอดเลย นู่นจะเห็นไหมเนาะ แต่ดูในสายตาของผมแล้วแบบ มันชัดเจนอะ สุดยอด
ตกในเมื่อต้นต้นแม่น้ำนานนะเนาะ
น่าจะใช่นะ นี่ครับนี่ฝั่งซ้าย ตรงนู้นจะเป็นจุดอะไรนะดออ่าผาหัวสิง อันนี้อะไรอะ ลานดูดาว อ๋อสงสัยจุดนี้มั้งเขามาดูดาวอะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่ผม เดินมาชมมันจะมีเป็นหินผา อ่ากับลาน ชมวิวที่สวยเนาะ โอ้ผมเสียดายมากที่ผมมาผิดเวลาเนาะถ้าผมมาช่วง ฤดูปลายฝนน่าจะเป็นเดือนประมาณสิงหา สิงหาตุลาเนี่ยครับน่าจะสวยมามากๆเลยผมว่านะ แล้วจุดนี้อีกจุดหนึ่งเนาะจะเป็น จุดผาหัวสิงนะครับ เนี่ยครับจุดผาหัวสิง อยู่ด้านนู้นนะครับหัวสิง คือจะเป็นรูปของ อ่าหินปูนเนาะโผล่มาเหมือน เหมือนเหมือนสิงโตอ่ากำลัง นั่งชันอ่ายังไงดีอะ เหมือนกับชันเข่าโผล่หัวออกมาเนาะ เออเหมือนเหมือนหัวสิงอันนี้ก็เหมือนจริง <laughs> แต่ผมเสียดายบรรยากาศตรงนี้มากๆผมคิดว่าช่วงถ้าเป็น ฤดูฝนปลายฝนต้นหนาวน่าจะมีแบบทะเลหมอก แต่ตอนนี้จะเป็นแบบควันนะมองเห็นแล้วเป็นทะเลหมอกควันซะมากกว่า แต่ในสายตาผมที่มองไปนี่สวยจริงๆสวยมากๆ ช่วงนี้คิดว่าเป็น ช่วงที่แบบว่าคนไม่ได้ มานอนพักหรือว่ามาเที่ยวเยอะมากนะครับ จะเห็นผู้นักท่องเที่ยวบางตานิดนึงแต่ รับรองว่าถ้าใครมาในช่วงเวลาที่แบบว่าปลายฝนต้นหนาวผมว่า จะประทับใจมากๆ
เหมือนโปสเตอร์เลยอ่ะ สวยอ่ะ เหมือนโปสเตอร์เลยอ่ะ สวยอ่ะ
จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินเนาะเนี่ย ถ้าใครมาจุดนี้ก็ได้ถ่ายตรงนี้ไม่พลาดนะครับ เสมอดาว เสมอดาวนี่ก็คิดว่า ดอยนี้สูงมาก สูงแบบเสมอดาว ก็น่าจะสูงจริงครับดูครับจุดโอ้โหแบบเห็นแล้วแบบประทับใจมากๆ ผม ยอมรับว่าผมใฝ่ฝันมากๆกับจังหวัดน่านเนาะอยากมาเห็นสักครั้งหนึ่ง แต่จังหวะวันหยุดมันได้ เวลานี้พอดีเลยเสียดายที่ว่าเราไม่ได้มาจุด ตอนช่วงที่ว่ามีทะเลหมอก ถ้ามานอนตรงเนี้ยกลางเต็นท์ผมคิดว่า ถ้าเป็นช่วงฤดูฤดูฝนต้นหนาวนะปลายฝนต้นหนาวนะผมว่าเหมาะมากกับการที่ว่า เออนอนกลางเต็นท์ชมวิวทะเลหมอก ตรงเนี้ยจุดนี้รับรองว่าเป็นทะเลหมอกที่แบบว่า สุดๆในความสวยงามเนาะผมว่า ชมบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เห็นได้แค่ไหนก็ชมแค่นั้นไปก่อน <laughs> เพราะเรามาไม่ถูกฤดู ช่วงขากลับเนาะอย่าเดินชมวิวอีกรอบนึง กับบรรยากาศ รอบๆเสียดายมากๆ จุดนู้นที่มองไปอะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะ ผมคิดว่า จะมองเห็นภูเขาสลับซับซ้อนที่สวยงามมากๆ มาวันนี้ก็คงได้เอาบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ไปฝากเพื่อนๆเนาะ ให้ชมกันก่อน ให้ชมแบบ ในช่วงของฤดู อ่าเดือน ปลายเดือนมกรานะครับ วันนี้วันที่ก็วันที่สามสิบ สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้ วิวประมาณนี้เนาะ ไว้มีโอกาส ใหม่รอบหน้าถ้าได้มาก็คิดว่าจะมาเป็นแบบดูชม ทะเลหมอก คิดว่าน่าจะสวยงามมากๆ
Ja, neunzehnhundertneunzig hat er diese A I S.